อย่างบางคนมีแบบนมแข็งมีแบบช้ำมีเจ็บเราไม่เคยมีปัญหาเดียวกันกับที่เขามีเลยหญิงศึกษามาเยอะมากพอมันเลยทำให้เราได้หน้าอกที่เราพอใจอย่าไปหวังพึ่งว่าเราจะเป็นคนที่โชคดีที่ไปทำแล้วก็จะได้สวยโดยที่เราไม่ศึกษาเรื่องอะไรเลย
อืม
เราแบบหาเล็บมาเยอะใช่ไหมคะนั่งดูด้วยกันว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้พอทำออกมาแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆพอได้มาลองไซส์แล้วพอตอนทำเสร็จก็เท่ากับวันที่ลองเลยอะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะกลับมาพบกับรายการ Real Review นะคะที่ Dreamclinicth กันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามีเคสเสริมหน้าอกนะคะที่เป็นสายสุขภาพเนาะสายที่ดู healthy แล้วจะทำหน้าอกยังไงนะคะ ให้ออกมาสวยแบบใส่ชุดออกกำลังกายก็สวย ใส่ชุดว่ายน้ำก็สวย แล้วก็ที่สำคัญคือเคสที่เสริมหน้าอกแล้วอยากที่จะ no bra จะไม่อยากแค่ไปปิดจุกอย่างเดียวได้ไหมเพราะว่า 2 เดือนครึ่งเอง แต่ว่าหน้าอกสวยมากแล้วถ่ายชุดว่ายน้ำตั้งแต่ 2 อาทิตย์แรกเลยเนาะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะก็ชื่อหญิงนะคะสิริจิตยมประยงค่ะเป็น โค้ชดูแลเรื่องของการลดน้ำหนักค่ะ
เราลดน้ำหนักมาเยอะพอสมควร จนตัดสินใจที่จะทำหน้าอกด้วย
ช่วงก่อนหน้านั้นที่เคยผอมมาก่อนก็ไม่ค่อยมีหน้าอกเป็นเหมือนกับสิ่งที่เราอยากทำมาตั้งนานแล้วอะค่ะตั้งแต่ตอนช่วงเรียนมหาลัยแล้ว
อ๋อตอนนี้ก็ทำงานอายุ
อืม
ตอนนี้29ค่ะ
คิดจะทำหน้าอกมานานแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ทำสักทีอ่า
คิดจะทำหน้าอกมาตั้งแต่สมัยเรียนก็น่าจะประมาณ 7-8 ปีได้แล้วค่ะช่วงเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆด้วยก็ต้องมีเก็บเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าช่วงที่มาจริงจังจริงๆก็คือช่วงที่เราแบบคิดว่าพร้อมแล้วอยากจะทำแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอ่า
อืม
ก็ถึงได้มาศึกษา
อืม
เราไม่ได้เป็นการหาข้อมูลเพียงคนเดียว อันเนี้ยมีแฟนเข้ามาช่วยในเรื่องของการหาข้อมูลดู reference ต่างๆ คือเป็นยังไงบ้างนะครับ
เหมือนเราอยู่ด้วยกันนะคะก็ต้องให้เขาช่วยในการตัดสินใจด้วยว่ามันโอเคไหมแบบนี้อะไรเหมือนแบบเราดูรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดูด้วยหมดเลยอย่าง
อ๋อ
อืม
ดูรีวิวของทางคลินิกอะค่ะเขาก็ไปไล่ดูมาเหมือนกันนะคะแล้วเขาก็มาดูว่าคนไหนหุ่นเหมือนเราใกล้เคียงกับเราก็จะส่งมาให้เราดู
อืมแล้วเราหาข้อมูลมายังไงครับรู้จักดรีมจนรู้จักดรีมคลินิก
อืม
ตอนแรกเลยคือมีพี่ที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเขาทำที่คลินิกเหมือนกันทำที่ดีเหมือนกันนะคะ
อืม
ครับ
แล้วเขาก็มาบอกเราว่าเนี่ยเหมือนเราก็ถามเขาแหละว่าเขาไปทำที่ไหนเขาก็บอกว่าเขาทำที่นี่แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยมาศึกษาเองค่ะก็ดูทั้งใน
อืม
Facebook แล้วก็ YouTube ดูมารู้สึกว่าจะ2ปีเต็มๆเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ไล่ดูเกือบจะครบทุกคลิปแล้วค่ะ
อืม ชอบแนวประมาณไหนในการที่จะเสริมไซส์เท่าไหร่หรือว่าสไตล์แบบไหน
คือจริงๆแล้วอะตัวเองอะเป็นคนชอบหน้าอกใหญ่อาจจะเป็นเพราะว่าแบบหน้าอกเล็กมาใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าอยากให้มันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ก็พอไปฟังใน YouTube เนี่ยของคุณหมอฟังที่ดีมาค่ะก็เหมือนกับเราไม่ได้สามารถจะต้องเป็นคนเลือกเองได้อะคือต้องไปดูปัญหาหน้าอกดูขนาดหน้าอกดูขนาดตัวเราด้วยว่ามันจะเหมาะกับขนาดประมาณไหน
มาคุยกันในเรื่องของวันปรึกษาเลยดีกว่า เพราะว่าตอนที่มาวัดเนี่ยก็บอกคุณหมอเลยเนาะโจทย์ว่าขอใหญ่ที่สุดเท่าที่
ค่ะ
มันพอจะเป็นไปได้
คุณหญิงก็น้ำหนัก 54 สูง 163 BMI 20 นะครับ เนื้อนมเนื้อเดิมก็จะมีเป็นคนมีเนื้อความหนาพอสมควรอยู่ แล้วก็เป็นกระดูกอกไก่กระดูกนูนและหน้าอกไม่เท่ากันอันที่เห็นชัดอยู่แล้วว่าข้างซ้ายเนี่ยนูนกว่าข้างขวา แล้วก็ตัวเนื้อนมเดิมเนี่ยข้างซ้ายก็มีมากกว่าข้างขวา
อืม
ข้างหนึ่ง150ข้างขวาข้างซ้าย 180 ซีซี
ค่ะ
บวกกับกระดูกที่มันไม่เท่ากัน มันก็ยิ่งทำให้หน้าอกแบบดูต่างกันเยอะหมอคิดว่าต้องใส่ไซส์ต่างกัน ส่วนความที่เป็นกระดูกอกไก่ก็แนะนำว่าทำเหนือกล้ามเนื้อเถอะ เพราะว่าทำใต้กล้ามเนื้อจะยิ่งทำให้ซิลิโคนเนี่ยไหลแยกออกจากกัน แล้วก็มีโอกาสโดนกล้ามเนื้อดันลงไปอีก ก็คิดว่าทำเหนือกล้ามเนื้อเทคนิคแบบ subfascial ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ใส่ไซส์เนี่ยไม่เท่ากัน ตอนนั้นก็เลือกไซส์ให้ประมาณ 300 ซีซีนะครับ แต่ 300 เนี่ยเราก็ไม่ได้ใส่ 300 เท่ากันสองข้าง ข้างหนึ่งที่มันเล็กกว่าเราก็ใส่ 315 ข้างหนึ่งที่เนื้อเดิมใหญ่กว่าอยู่แล้วก็ใส่เล็กหน่อยเป็น 285 เนาะ
อืม
ก็คือสองข้างต่างกันอยู่ 30 ซีซีครับ แต่พอใส่แล้วก็กลับมาเท่ากัน
พอเราได้มีการ ได้ลองไซส์วัดไซส์ แล้วก็ลองดูหลายๆไซส์เนี่ยมันทำให้เราเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนไหม
ชัดมากเลยค่ะ เพราะอย่างที่คุณหมอบอกไซส์ไปว่า 315 กับ 285 คือถ้าก่อนที่เราจะหาข้อมูลหรือมาปรึกษาคุณหมอ เราจะรู้สึกเลยว่าไซส์เนี้ยมันดูแบบเล็กอะเพราะเราเคยได้ยินบ่อยๆว่า
เล็ก
400 ใช่ไหมคะ ในจินตนาการเราคือต้อง
อืม
400 ขึ้นไปอะไรเงี้ย แต่พอได้มาลองไซส์มีแบบคุณหมอก็จะมีเหมือนเป็นเสื้อในให้เราลองใส่เป็นหน้าอกเป็นปลอมๆอะไรเงี้ยค่ะ พอใส่เข้าไปปุ๊บก็ดูออกอะค่ะว่ามันจะต้องนูนมาประมาณนี้
อืม
แล้วพอตอนทำเสร็จก็เท่ากับวันที่ ได้ใส่เสื้อในอันนั้นลองค่ะ
จริงๆมีให้ลองตั้งแต่ 265 300 340 360 ด้วยซ้ำไป แต่ว่าบางทีมันดูใหญ่เกินไปหมอก็กลัวว่ามันจะเป็นบล็อกไปหรือเปล่า เพราะว่าเนื้อเราเป็นคนเนื้อตึงนะครับบางทีใส่ไปถ้าแบบเนื้อตึงมากก็ต้องยืดมากบางทีมันก็เหมือนเกินตัว
ค่ะ
ต้องเลาะออกเยอะมีอาจจะมีเรื่องชา มีปัญหา มันเกินมันล้นเกินตัวอย่างเงี้ยหมอก็เลยว่าไม่แนะนำถ้าจะเอาแบบให้มันแบบปลอดภัย safe safe ก็ทำประมาณ 300 นั่นแหละครับ ก็น่าจะดูพอดี
ค่ะ
อืม
ก็พอดีจริงๆ
อืมเห็นบอกว่ามีกังวลนิดนึงเรื่องการดมยาหรือการอะไรอย่างเงี้ยพอเราหลังทำอาการต่างๆใดๆเป็นยังไงบ้าง
คือช่วงก่อนทำเนี่ยกังวลมากๆเลยว่าแบบจะหลับแล้วไม่ตื่นนะคะ <laughs> แต่ว่าก็ศึกษามาแล้วว่าที่ดีมเนี่ยก็คือมีศัลยแพทย์
อืมอืม
แพทย์วิสัญญีใช่ไหมคะ
อ่า
วิสัญญีแพทย์เนี่ยคือมาดมยาให้เลยเราก็มั่นใจระดับหนึ่งแล้ว แล้วพอตอนที่หลังจากฟื้นมาค่ะ ก็ไม่ได้มีอาการแบบอะไรแบบที่เป็นที่น่ากลัวเลยค่ะ ก็อาจจะแค่แบบมึนๆง่วงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
กลับไปบ้านไปพักตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งก็รู้สึกปกติแล้วจำได้เลยว่าวันที่คุณหมอนัดมาช่วงวันสองวันแรกอะค่ะ
อืม
มีพี่ๆพยาบาลบอกว่าอุ๊ยไม่เจ็บเลยเหรอคะแบบดูเดินสบายมากเลยแล้วมันก็ไม่เจ็บจริงๆนะคะ
อืม
ก็ยังมีคนตกใจเลยว่าเออทำไมดูหายเร็วจัง
ไม่ได้มีบวมไม่มีช้ำอ่ะอย่างนั้นนะใส่
ค่ะ มีเพื่อนๆตกใจเรื่องช้ำด้วยนะคะคุณหมอเพื่อนบอกว่าอ้าวทำไมไม่มีแบบไม่มีเขียวไม่มีม่วงเลยเราก็งงว่าอ้าวแล้วปกติเขาต้องมีเขียวมีม่วงด้วยเหรอเพราะของเราไม่มีเลย
เพราะว่าใส่สายเดน อันนี้มีสายเดนระบายอยู่เนาะสัก4
ค่ะ
วัน 5 วันอะไรเงี้ยมันก็จะระบายของเสียออกหมดนะครับ
อืม
จริงๆมีหมอหลายคนเขาไม่ใส่เขาก็บอกว่าจริงๆเลือดมันก็เดี๋ยวมันก็ดูดซึมไปเองอยู่ข้างในนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าบางครั้งเนี่ยบางคนดูดซึมช้ามันกลายเป็นก้อนแข็งเป็นพังผืดกลายเป็นรอยช้ำรอยม่วงเนี่ยผิวมันก็จะดำๆแล้วระยะยาวบางคนอ่ะพังผืดก็ขึ้นอีกการใส่เดนมีประโยชน์กว่าแม้ว่าหมอบางคนเขาจะแอนตี้ก็ตามนะแต่หมอว่า
อืม อืม
ส่วนใหญ่คนไทยมีปัญหาเรื่องเลือดหยุดช้าอยู่บางคนซึ่งบางคนมันก็ซ่อนอยู่จนเราไม่รู้มาก่อนหรอกว่าเลือดเราจะหยุดช้าใครจะเป็นคนโชคดีคนนั้นนะ
อืม
หมอก็แนะนำว่าใส่ไปหมดทุกคนแหละถ้ายังไงเลือดมันไม่ออกเดี๋ยวอีก2 วันก็เอาออกได้แต่ถ้าไม่ใส่แล้วเลือดเราเกิดเป็นคนที่โชคร้ายคนนั้นเลือดเราหยุดช้ามันก็กดนมเน่าไม่เน่าก็กลายเป็นก้อนแข็งพังผืดขึ้นมาระยะยาวมันก็ไม่ดีเท่ากับเคสที่ใส่เดนหรอกครับ
แล้วเรื่องของการ no bra ล่ะตามที่คนไข้ต้องการจริงๆแล้วสามารถ
อืม อืม
no bra ได้ตั้งแต่หลังทำ2 เดือนอย่างนี้เลยไหม
ค่ะคืออันเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องแบบว่าแอบคุณหมอ <laughs> จริงๆคุณหมอบอกว่าให้ใส่บราใช่ไหมคะไปประมาณ6เดือนนะคะแต่ว่าเราก็ใส่นะคะแต่ว่าจะมีบางช่วงที่ต้องทำงานมีถ่ายรูปมีออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะก็จะโนบาเลยก็คือจะใส่แค่ปิดจุกเลยแล้วก็แอบคุณหมอถ่ายรูปบิกินี่ตั้งแต่2อาทิตย์แรก
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยถ่ายได้2 อาทิตย์
อืม
<laughs> ใช่ค่ะ
คือจริงๆนะถ้าเทคนิคที่ดีพอแล้วมันไม่เจ็บแล้วก็มันหายเร็ว2 อาทิตย์มันก็เหมือนเข้าที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่บวมไม่ช้ำอะไรเลยนะครับยิ่งเราใส่เดนเนี่ยแป๊บเดียวเองสัก5 วันนี่ก็ดูเหมือนโอ้เหมือนจะหายแล้วด้วยอะ
อืม
เนาะใส่เดนทำให้หายเร็วพักฟื้นไวอะ2
อืม
สัปดาห์ใช่ไหมก็กลับไปถ่ายรูปอย่างนี้ได้แล้วอะนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งที่แบบไม่บวมไม่เขียวไม่ช้ำใครก็ดูไม่รู้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
feedback เป็นยังไงอะครับสำหรับคนรอบข้าง
แฟนเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบอยู่ใกล้ชิดตลอดนะคะชมทุกวันเลยค่ะว่าทำออกมาแล้วสวยแบบสวยจริงๆคือมันเหมือนกับที่เราจินตนาการกันไว้เลยเหมือนเราแบบหาเล็บมาเยอะใช่ไหมคะแล้วก็นั่งดูด้วยกันว่าเอออยากได้แบบนี้แบบนี้พอทำออกมาแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็ยังมีนักเรียนนะคะลูกค้าที่อยู่ในโปรแกรมนะคะเขาเพิ่งมาเข้าโปรแกรมแล้วเขาก็เพิ่งเห็นว่าเออเราเขาก็เพิ่งมาติดตามเฟซเราอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นช่วงเราหน้าอกเล็ก
อืม อืม อืม
แล้วเขามาเห็นตอนที่เรามีหน้าอกแล้วเขาก็แบบมีแอบแอบมาถามว่าเออยังมองอยู่เลยนะว่าอันเนี้ยน้องหญิงทำหรือเปล่าหรือเป็นหน้าอกที่เป็นมีมาแล้วอะไรเงี้ยมีมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เพราะว่ามันดูธรรมชาติ
อืม
ใช่
ใช่ไหมไม่ได้เป็นขอบเป็นบล็อกอะไรเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
ดูแบบเหมือนพอดีตัวมาก
ค่ะ อืมมีแต่คนบอกว่าพอดีตัว
เหมือน เนียนไปกับตัวเนาะ
ค่ะ
มีอะไรที่อยากจะฝากไหมกับเพื่อนๆที่เขากำลังตัดสินใจจะทำอยู่หรือเขาเคยทำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
อืม ก็มีหลากหลายรูปแบบมากเลยคนที่ทักมาถามนะคะตั้งแต่ที่เราทำหน้าอกคือจะมีคนที่ยังไม่ได้ไปทำกับคนที่ทำแล้วคนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยเขาก็จะมาถามว่ามันต้องดูเรื่องราวของอะไรบ้างที่แบบก่อนที่จะเลือกคลินิกหรือว่าเลือกคุณหมอที่จะมาทำเนี่ยค่ะส่วนคนที่ทำไปแล้วเนี่ยบางทีเขาส่วนใหญ่เลยอะจะมาถามเรื่องปัญหาเหมือนตัวเขาเองมีปัญหาแล้วเขาก็จะมาถามว่าเรามีปัญหาเดียวกันกับเขาไหมแต่คือหญิงอะตั้งแต่ทุกครั้งที่มีคนถามอะเราไม่เคยมีปัญหาเดียวกันกับที่เขามีเลยอย่างบางคนมีแบบ
อืม อืม
อืม
นมแข็งมีแบบช้ำมีเจ็บมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกว่าเออเฮ้ยเราโชคดีนะเราไม่มีเลย ต้องเรียกว่าไม่ใช่โชคด้วยเนี่ยก็คือสิ่งที่อยากฝากเลยว่า อย่าไปหวังพึ่งว่าเราจะเป็นคนที่โชคดีที่ไปทำแล้วก็จะได้สวยเหมือนคนนั้นโดยที่เราไม่ศึกษาเรื่องอะไรเลยถ้าสำหรับตัวหญิงหญิงมองว่าหญิงศึกษามาเยอะมากพอมันเลยทำให้เราได้หน้าอกที่เราพอใจ
อืม
ต้องศึกษาเรื่องคลินิกที่จะทำมีมาตรฐานไหมมีแบบมีการรองรับที่ถูกต้องไหมแล้วก็ศึกษาเรื่องคุณหมออย่างของคุณหมอเนี่ยหญิงก็ซีเรียสมากเลยนะคะขนาดมีคนบอกว่าคุณหมอเนี่ยแบบมีคนไป search ในแพทยสภาค่ะว่าคุณหมอเป็นศัลยกรรมตกแต่งหรือเปล่าเป็นแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งหรือเปล่าเรายังไม่มั่นใจเรายังต้องเอาไป search เองอีกทีนึงเลยนะคะก็คือจะเลือกจากคุณหมอก่อนด้วยแล้วก็ดูเรื่องซิลิโคนว่าเป็นซิลิโคนที่ได้มาตรฐานไหม
อืมอืม
แล้วสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งคืออยากให้ทุกคนที่จะทำจริงๆอะค่ะเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนอย่าแค่แบบเดินไปแล้วก็บอกว่าอยากได้เท่านี้แล้วก็ทำเลยคือมันอาจจะไม่เหมาะสมกับเราอะค่ะอยาก
อืม
คือมีหลายๆที่เขาก็ทำแบบนั้นให้
ให้ ค่ะ
เอาเลยใช้เท่าไหร่ก็ทำได้พรุ่งนี้ทำเลยอะไรอย่างนั้นนะ
อืม
อืมหรือ
ค่ะ
โดยที่
มาเช้าทำเย็นก็ยังมีเลย
ใช่
เออ
อืม
ค่ะอันนั้นน่ะคือตกใจมากนะคะที่มีคนบอกว่าเออเนี่ยไปแล้วก็บอกเท่านี้แล้วก็ทำแล้วก็กลับบ้านเลย
จริงๆแล้วมันก็คงไม่ควรจะวันเดียวกันกับวันที่ทำหรอกควรจะอย่างน้อยก็ต้องมาปรึกษาให้มันเราตกผลึกก่อนหมอก็ต้องให้ทางเลือกให้ไซส์แล้วก็ประเมินปัญหาตรวจเลือดก็สำคัญก็ต้องรอผลอีกไม่ดีแน่นอนถ้าจะแบบมาถึงปุ๊บทำเลยอันนั้นนะเสี่ยงถึงชีวิตได้นะเพราะบางคนค่าเลือดมันผิดปกติโดยที่เราไม่รู้ตัวมาก่อน
อืม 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 ค่ะก็ถือว่าวันนี้เนี่ยได้ความรู้ที่ครบเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจเสริมหน้าอกเนาะไม่ว่าจะเป็นการเสริมใหม่หรือว่าการที่เคยมีปัญหาที่ผิดพลาดไปแล้วเนาะก็ลองดูจากเคสนี้เป็นตัวอย่างได้เลยว่าเขาเนี่ยคือศึกษามานานแล้วปฏิบัติตัวตามที่คุณหมอแนะนำเนี่ยทำให้มันหายไวจริงๆแล้วมันสามารถที่กลับไปทำงานกลับไปถ่ายแบบถ่ายรูปอย่างเงี้ยภายใน2อาทิตย์อย่างเงี้ยทำได้เลยก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่สวยมากๆเลยยังไงวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณคุณหญิงแล้วก็คุณหมอทรงยศมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinicth นะครับ Dreamclinicth ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinicth นะครับขอบคุณครับ